ดูดวงชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนมีนาคมหกสิบเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เรื่องงานนะคะ เดือนนี้ เรื่องงานเดือนนี้ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่เขาเรียกว่านำนำผลงานของเราอะค่ะ ไป present กับผู้ใหญ่หรือเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วนะผลของการที่มีคนทำแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ ท่านหรือว่าผู้ใหญ่คนนั้นนะเขาก็รู้นะคะว่าเราเป็นคนทำเพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องปัญหาที่ทำงานนะคะ ก็จะไม่มีอะไรยังสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แต่ว่าระวังเรื่องการการนำเสนอผลงานที่ ที่อาจจะถูกแย่งชิงไปหรือชิงดีชิงเด่นในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะเขาเรียกว่า ประหยัดใช้สอยประหยัดนะคะ มัธยัสถ์เก็บเงิน เรียกว่า ต้องวางแผนในการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ คิดว่าท่านสามารถที่จะทำได้นะคะ เดือนนี้วางแผนการใช้จ่าย แล้วก็สามารถที่จะควบคุมการใช้เงินได้ค่อนข้างดีเหมือนกันเดือนนี้นะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่า เรารู้สึกว่ามันห่างเหินหรือว่าจืดจางจืดชืดนะคะ เดือนนี้ก็เลยทำให้ความความรักมันไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นะเดือนนี้ ก็ อยากจะให้ ทุกท่านนะคะ หันมาสนใจคนข้างๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจ สำหรับเรานะคะ เวลาที่เราท้อหรือว่าเวลาที่เรามีปัญหาอะไรนะคะ คนรักก็ยังอยู่ข้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นหันมาใส่ใจดูแลกันดีๆนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยอาจารย์อยากจะให้ท่านระวังเรื่องของการคิดฟุ้งซ่านนะ อันแรกนะคะ เรื่องของฟุ้งซ่านคิดคิดเยอะอะค่ะ มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันทำให้ มันวนอยู่ในสมอง แล้วก็มันทำให้เรามีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เต็มอิ่มนะคะ สองก็คือว่าเรื่องของการทำงานหนักนะคะ ท่านอาจจะยืนนาน หรือ ก็เรียกว่าใช้ใช้ข้อมือใช้ใช้มือในการทำงานยกของหนักนะคะ ตอนนี้จะมีปัญหานะในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องเรื่องนี้เยอะๆนะคะ ต่อมาเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์จะแนะนำให้ท่านนะคะ อยากให้ท่านไหว้เทพเทพบูชาที่เป็นองค์ผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็น องค์ เทพที่ท่านนับถืออยู่แล้วนะคะ ที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายท่านท่านไหว้ท่านกราบท่านขอพรนะคะ ถ้าท่านมีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ หรือว่าที่ไหนก็ตามท่านไปกราบไหว้บูชานะคะ แล้วก็อยากให้ท่าน ร่วมบริจาคนะคะ อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่วัดที่ตู้บริจาคนะคะท่านมี ได้โอกาสไปที่วัดนะคะ ท่านไปไหว้พระแล้วก็หยอดตู้บริจาคนะคะทำบุญค่าน้ำค่าไฟได้นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง